สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สนุกก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหั่นแหล้วเนาะพี่น้อง ก่อนสิลงเกี่ยวข้าวสนุกก็สิมาเฮ็ดกินเฮ็ดหยำก่อนเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าสนุกสิเฮ็ดกินหยังพี่น้อง นี่ก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยยามมาเช้าหัวลมออกเนาะผู้ หลังจากที่สนุกเอางอควายออกผูกแล้วก็ สิมาเฮ็ดกินถ่ายพ่อกับอีแม่เนาะพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่ของสนุกเพิ่นไปซื้อน้ำเมื่อเช้านี้ลอกสามพี่น้อง แนวกินของสนุกพี่น้อง ปลาพี่น้องสนุกสิมาเอาะปลาเนาะมื้อนี้เพราะว่าอีพ่อเพิ่นไปยามตอนมาเช้านี่พี่น้อง ได้ปลาเนาะ สนุกก็สิมาเอาะปลาให้แหละพี่น้องกินยามมาเช้าเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง สิไปเอาปลาสนุกก็สิเอาน้ำลงไปข้างให้มันเดือดซะก่อนเนาะพี่น้อง สิปรุงเครื่องมาแล้วสนุกจังสิเอาปลาลงน้ำหลังเนาะ มีแต่ปลาขอน้อยนะพี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ปลาขอน้อยพี่น้อง อืมพี่น้อง แต่ปลาเนาะปลาน้อย ไม่ใหญ่หรอกพี่น้อง สนุกก็สิมาอ้อใส่ ผักขะแยงนะเนาะพี่น้องแซ่บเนาะ ลมหนาววีวีพี่น้องเอ้ย ต้นอยู่ห่วยเนาะพี่น้อง ต้นอยู่กลางหน้าหันปลาเบิดแล้วพี่น้อง นี่ก็จะเป็นต้นอยู่ห่วยนี่แหละพี่น้องอีพ่อคนยามมามาเช้านี่เนาะ ขี่มันออกพี่น้องบ่มีขี่หรอกพี่น้องเอ้ย บ่มีขี่มันอะ นี่แต่ปลาขอหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นลูกหน้าลูกน้อยพี่น้อง น้อยๆก็มีเหี่ยงแน่นี่ ปักเก็บเท่านั้นนี่เด้อ ผ่ากับบักไงพี่น้องเอ้ย ผ่าอีโต้ ผ่าอีโต้ผ่าอีโต้ ล้างเหงือกมันก่อนพี่น้องเอ้ย ลมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยบัด ตอนนี้สนุกกับครัวปลาแล้วที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็เสียปลาลงใส่หม้อเลยพี่น้องมัน และหม้อของสนุกก็ได้เนาะพี่น้อง พดแล้วบ่เนาะมึงสนุกสิเบิ่งก่อน อืมพดแล้วพี่น้อง พดแล้ว พดแล้วสนุกสิเอาปลาลงก่อนบัดนี้ สนุกสิเอาปลาใส่หม้อแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ มาตายบ่ หนาวเนาะ หนาวแห้งๆพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวแล้ว ปากแตกแล้วนี่ <laughs> พดแล้วพี่น้องเอ้ย พดบัมบัมเลยจะนั่งก็ได้กินเลยเนาะ หน่วยอยู่นะคือเก่าบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ลมหนาวโชยมา แบบนี้แหละอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งแล้วก็หน้าหนาวหน้าฝน มีทั้งร้อนมีทั้งหนาวเนาะพี่น้องครบเบิด ฮอดยามมันเลยพี่น้องเอ้ย ลมบ่อู้แล้วยามมันเลย ตอนนี้หม้อสนุกกระโพดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมป้านหอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอมหอมป้านโพดคักเลยพี่น้องผม หอมเด้ ใส่ผักอีตูเนี่ยก็ผักขะแยงเนาะพี่น้อง หัวชิไข่หมักขามหน่อย มาตัวพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอมเป็นตาอยากเขาแล้วก็เฮ็ดน้ำแจ่วเฮ็ดแล้วแล้วก็ อ้อปลาแล้วก็เฮ็ดแจ่วบักพริกเนาะพี่น้องจ้ำแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็นึ่งผักแหน่จักหน่อยเข้ากันอยู่พี่น้อง อาหารบ้านนอกเฮา แซ่บ จักหน่อยก็ได้กินเลยพี่น้องได้สนุกสิรออีกจักหน่อยก่อนเนาะให้น้ำมันแห้งก่อนพี่น้อง ดังไฟให้น้ำแห้ง กินแซ่บๆเฮ็ดแจ่วบักพริก จ้ำเนาะ สนุกขึ้นสิขึ้นก็ย่อแจ่วก่อนพี่น้องบ้านนี้ เป็ดอยู่หน้าเลยพี่น้องนี่ เป็ดอยู่หน้าสนุกเนาะ กินข้าวเก่งคือหยังนี่พี่น้อง สี่ห้าโตนี่เนาะ โอ้ลมพี่น้องเอ้ยผู้ ลมแห้งเลยได้อพี่น้อง มาหน่อยสนุกพี่น้อง เป็นตะเพงคือหยังนี่ของสนุกได้ตัวนี้ตุปูตุโมตุมิ ตุมุยตุโมตุมิ ตาพี่น้องน่าฮักขนาดเลย <laughs> ดื้อเลยนะ น่าน หาวแล้วดื้อฮะ ฮะ ฮะ อันนี้เด้น้อยๆอันนี้เด้ ดื้อเลย มันดื้อ สนุกแพงเลยเนาะมาสนุกเลยตัวนี้ น่าตึง ตึง ปิ่นทองนะพวก ตึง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  นี่ตัวน้อยตัวลายตัวนี้ ตึงตึงตึงมาพี่ไหน คือเพิ่นพากันหนาวพี่น้อง หนาวพากันนอนเนาะ ตอนนี้สนุกกับก้อยแจ่วแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แซ่บ อ้าเถอะ สิมาขัวตักแตนแมงมันได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผงไปเบิดเต้นไปหมดแล้วฟ้าตะ ไปหมดแล้วพี่น้อง สนุกสิไปขัวแมงมันก่อนเนาะบัดนี้ ปลาสนุกกระซุกไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องน้ำกระบอกแล้วพี่น้อง สนุกกระสิมาขัวแมงมันต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ สิมาขัวแมงมันต่อพี่น้อง ปลากระซุกแล้วเนาะ ตักแตนแมงมันสนุกก็ได้ อันนี้จะเป็นขัวแมงมันเนาะพี่น้อง สนุกเก็บแต่ว่านนี่พุ่นแหละพี่น้องพี่น้อง เก็บแต่ตะแลงเมื่อวานนี่เนาะเกี่ยวข้าวพี่น้องเก็บมาขัวกินตอนเช้าเนาะเพราะว่าบ่มีแนวกินพี่น้อง มันนี่ก็มีปลาแหน่เนาะเออปลา เออปลาสุกแล้วพี่น้อง แล้วก็ขัวแมงมันเนาะ สองอย่างพี่น้องเกี่ยวพริกซำนั่นแหละอาหารเช้ามื้อนี้เนาะ ขัวแมงมันสนุกกะมีแมงดาอยู่ตัวหนึ่งเนาะอ๋อหมอหมอขัวแมงมันบักไงพี่น้องเอ้ย สิสุกแล้วได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สุกแล้วพี่น้องบัด มันเก็บเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ขึ้นแต่อันนี้สิเป็นแมงม่าเนาะอันนี้ สนุกชิมก่อน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บเลย โอเคพี่น้องขัวแมงมันกันชุกไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้สนุกกับสิบห้าปั้นข้าวเช้าก่อน จะลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้สายเลย ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบัดนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี